สาได้ยัง จบ อาบน้ำเสร็จพอดี แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะมันก็ไม่นี่นา แย่แล้วสิ ทุกคนทำยังไงดีแฟนคลับ เอาอูนิมาให้แต่ว่าพี่ฟ้าแปรงฟันแล้วอ่ะ พี่ฟ้าแปรงฟันแล้ว แต่ว่า เขาเอาอูนิมาให้อ่ะ ลืม เอ้ย ทำไงดีอ่ะ อูนิเบลเริ่ม เทิม วู้ อันนี้คือขนมเหรอ แช่เย็นได้ไหม กินเลย เอาแล้วในหัวมันตีกันอีกแล้ว ถ้าเราดึกแล้ว สู้ไหม มันแกะยากนะ ปะโถ แกะตรงไหนอ่ะ กำลังใจจากพี่จ๊อบขอบคุณนะคะพี่จ๊อบ พี่ฟ้าก็แช่ไม่ได้อยู่ดีในตู้มันจะแช่ยังไงอะมันแช่ไม่ได้มันต้องออกมาแกะมาแช่ มันแกะตรงไหนล่ะ มา อย่าเพิ่งขาดโอเคอ้าย นั่น จบ คนดู แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอ้ย ขอแกะก่อนดูก่อนว่ามันเยอะเปล่า เอาล่ะ โอ้ย ขอดูหน่อยได้ไหม ขอดูหน่อยได้ไหม โอ้หมาย มันเป็นกุ้ง แบบนี้ และให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนเธอในใจไม่มี แป๊บนึงนะ ทุกคน มันต้องแช่เย็นหรือเปล่า แช่ ไม่ใช่ ขอบคุณอูนิจากพี่จ๊อบด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย บอกว่าฝากให้อิงฟ้าสู้ๆงับ เป็นกำลังใจให้เสมอหม่ำหม่ำให้อร่อย จากพี่จ๊อบขอบคุณนะคะ รู้ว่าพี่ฟ้าซ้อมแบบคอน หนัก ก็ส่งมาให้กินน่ารัก เมื่อกี้พี่ฟ้าเห็นคนยืนอยู่ข้างๆ ปลายหางตา คนสวยสวัสดีค่ะ CEO บ้านมหาเฮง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  วันนี้ขอบคุณบ้านมหาเฮงสำหรับ ของขวัญด้วยนะคะ นอนดึกอีกแล้วไม่ดึกเลยกำลังพอดี คงใส่คลิปเองแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ฟ้า เอาอูนิแช่เย็นก่อนเพราะคิดว่าน่าจะกินอูนิไม่ไหวแล้วค่ะ ว้า ขอไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่ง มันตึกตึกตักตัก เธอนอนนางเอ๋ย เคยเป็นคนใช่ไหม เก็บเพลง เห็นอะไรหรือเปล่า มีแต่ใครคนเข้ามา หา ที่ฉันได้ผูกหัวใจของเธอไว้ ฉันก็ยังไม่มั่นใจ เห็นแบบก็ไม่รู้ พิมพ์สวัสดีค่ะ คิดถึงฉันเบย พี่ฟ้าก็จะนอนแล้วขึ้นทำไมเนี่ยไลฟ์ทำไมงง เจอกันวันที่6ได้เลยค่ะ วันสำคัญเลยของหนู คอนเสิร์ตแรกในชีวิต ทุกคนพี่ฟ้าไม่รู้พี่ฟ้าขึ้นไลฟ์ทำไมอ่ะ อ๋อก็สัญญากับแฟนหุยสิวขึ้น 1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด แปรงฟันแล้ว แปรงใน TikTok เมื่อกี้ไง ทุกคน ช่วยฟังเพลงนี้หน่อยได้ไหม พรุ่งนี้พี่ฟ้าต้องร้องเพลงนี้ออกอีเวนต์ แต่พี่ฟ้ายังจำเนื้อไม่ได้เลย ต้องท่องก่อน ใครเดาถูกบ้างว่าพรุ่งนี้พี่ฟ้าร้องเพลงอะไร พรุ่งนี้ไปเจอกันได้นะคะ ที่งานหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ที่โชว์ดีซีเขามี meeting นะคะ ไปให้กำลังใจพี่ฟ้าแล้วก็ top 10 Miss Grand ได้
Lalamove Make a winning move รับคูปองส่วนลด 40% จำนวน2 ใบเพียงกรอกรหัสลาลาฟัน
พรุ่งนี้เจอกันค่ะพี่เดือน เพลงนี้ ยังจำเนื้อไม่ได้เลยอ่ะ ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันก็ยังไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครไม่แย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจฉันมีแต่ เธอ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อย่าขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน พรุ่งนี้ถ้าใครไปงานนะคะก็ช่วยพี่ฟ้าร้องดังๆหน่อยพี่ฟ้าจะลืมเนื้อได้ กำลังนอนท่องคืนนี้อยู่ ฉันคงได้แต่ภาวนา หวังแค่เพียงเขาเธอที่มีจะคอยมาใจเธอไว้ ขอให้ความรักสดใส กลัวเธอจะหมดรักกันกลัวว่าใครคนนั้นมาทำให้เธอ นั้นเปลี่ยนไป ฉันก็คงต้องปวดใจ คนเดียวไปได้ค่ะ มาเลย พร้อมกัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะแก่ฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจฉันมีแต่ เธอ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทับและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อย่าขอให้รักฉันบังสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อย่าขอให้รักฉันบังสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน เพลงนี้ทุกคนว่าจะรอดไหม พรุ่งนี้พี่ฟ้าร้องได้แต่ว่าพี่ฟ้า จำเนื้อไม่ได้ เพราะเพลงคอนเสิร์ตก็ต้องซ้อมแล้วก็เพลงอีเวนต์พรุ่งนี้ก็ต้องจำไม่ได้ ยังไม่นอนกันเหรอ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้ว จริงๆ คือไลฟ์ใน TikTok ไปแล้ว น่าจะประมาณ 9,000 คนมั้งที่ได้เฝ้าพี่ฟ้าแปรงฟันเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็เขาบอกให้เข้ามาไลฟ์ใน IG ก็มาแล้ว บอกให้ทำอะไรก็คือทำหมดแล้วณตอนนี้ ตี 1แล้วทุกคน ต้องไปแล้ว ฝันดีนะคะ พักผ่อนแล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้จะได้เจอกันที่โชว์ DC นะคะ ไปเจอกันเยอะๆเลย ไม่ต้องมีเขาเรียกอะไรไม่น่าจะไม่ต้องมีบัตรหรือไม่ต้องซื้อบัตรอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไปที่หน้างานติดต่อหน้างานได้เลย ที่โชว์ DC เริ่มตั้งแต่เที่ยงจนถึง4โมงเย็นนะคะ ไปตั้งแต่เที่ยงนะ ใครที่เขาเรียกว่าแบบไม่มั่นใจว่าแบบเฮ้ยต้องซื้อบัตรก็ไปไวหน่อย ที่โชว์ DC หอนะคะ เป็นงานหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ ไม่ได้มีแค่พี่ฟ้าคนเดียวมีtop 10 Miss Grand Thailand ด้วยนะคะ ก็ไปเจอกันเยอะๆ พรุ่งนี้ก็มีโชว์ร้องเพลงเพลงนี้แหละ จริงๆว่าจะเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าบอกไว้ก่อน <laughs> เพื่อนร้องผิด ทุกคนจะได้ช่วยพี่ฟ้าร้องไม่ใช่อะไรหรอก โอเคค่ะ เราเจอกันนะคะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย อ้าว